ครับอยู่กับท่านแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับ ประธาน
ผ่านไป
ทอดกฐินสามัคคีวัดตะคองแรงนะครับ
นะครับ สี่กษัตริย์เดินดง
ท่านครับวันนี้ คร่าวๆกฐินเราประมาณเท่าไหร่ครับ
ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดเนาะ
ล้านเจ็ดแสน
คุณแม่เนี่ยเป็นอุปถากอุปถัมภ์พุทธศาสนาโดยเฉพาะวัดตะคองแรงตำบลคลองยางนี่มาประมาณกี่ปีแล้วครับ
โอ้หลายปีละ
ประมาณ
ยี่สิบ
ให้น้อง
ยี่สิบกว่าเนาะ
ยี่สิบ เอ่อยี่สิบกว่าปีละ
ขอเสียงปรบมือให้น้องบาสหน่อยครั
คนที่มาเยอะ
บ
อ่าเดี๋ยว
แล้วตอนนี้ศึกษาเรียนอยู่
ตั้งแต่พศสองสี่
ๆสองสี่โอ้
ที่
สามสิบกว่าปี
โห สามสิบกว่าปี
โรงเรียนอนุบาลศรีวิไลจังหวัด
คนมาเยอะๆนี่ส่วนมากมาจากไหนครับเป็นลูกศิษย์ลูกหา
อ๋อมาหลายจังหวัด
ครับผม
มาจากกรุงเทพมาจากเชียงราย
น้องน้องส่งไปลูก
มามาหลายทุกสารทิศอ่ะ
สารทิศเลยวันนี้เป็นกฐินสิบสองนักษัตรใช่ไหมครับ
จ้ะ ใช่สิบสองนักษัตร
ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันทำ
เอ่อที่เราเคยเอาไปโรงพยาบาล
มอบโรงพยาบาลสองล้านห้านะ
ใช่
ครับอันนี้ก็เป็นคนมีคุณูปการต่อพุทธศาสนานะครับแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับสำนักปฏิบัติธรรมบ้านตะคองแรงตำบลโค้งยางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยเฉพาะ วัดคลองแรงเนี่ยตอนนี้กำลังสร้างอะไรครับ
เอ่อเพราะว่าคือวัดตะคองแล้งเนี่ยเคยสร้างมาตั้งติดต่อมาตลอดติดต่อมาตลอดไงเพราะว่ามันไม่มีคนที่จะหาสร้างก็เลยต้องหาสร้างเอง
ครับ อันนี้ก็บอกบุญลูกศิษย์ลูกหา
จะบอกมูลลูกศิษย์ลูกหาไปเรื่อย
ครับแล้วก็ตอนนี้ทำศาลาสองชั้นใช่ไหมครับ
ๆอกุฏิ
กุฏิกุฏิสงฆ์
กุฏิสงฆ์แล้วก็จะทำห้องน้ำต่อ
โอ้ เพราะว่าทำ
เอ่อพอทั้งห้องน้ำเสร็จก็จะลาดพื้น
ครับ
จะลาดพื้นเดินวัด
ครับถ้าใคร
แล้วก็กำแพงวัดเหลืออีกหลายปีกว่าจะเสร็จ
ครับผม ก็ทนุบำรุง
เริ่มมาตั้งแต่สร้างโบสถ์อ่ะ
สร้างโบสถ์เลยทุกทุกสิ่งทุกอย่างก็โดยโดยโดย
อยู่ที่นี่หมด
อยู่ที่นี่หมดเลย
ใช่
เพราะผมเห็นทำกุฏิเหมือนทำศาลาเลยใหญ่มาก
ใช่
ไปประมาณสิบกว่าล้านแล้วเนาะ
จ้าประมาณสิบกว่าล้านละ
สิบกว่าล้านก็ปีนี้จะแล้วเสร็จไหมคิดว่า
เอ่อคิดว่าจะเสร็จปีนี้แหละ
ครับผมก็ต้อง
ก็เสร็จปีนี้ก็คงเหลือไม่กี่เดือนมันทำไม่ทันละฝนมันตกถ้าฝนไม่ตกก็เสร็จ
มันติด มันติดโควิดด้วยนะช่วงหนึ่ง
ใช่
ครับก็ต้องอนุโมทนาบุญใหญ่ของแม่ชีทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับสำนักปฏิบัติธรรมที่มีคุณูปการต่อพุทธศาสนานะครับโดยเฉพาะวัดโคงยางและวัดในตำบลโคงยางวัดมารุมวัดต่างๆนะครับก็ทนุบำรุงนะครับไปดูบรรยากาศลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะครับก็อนุโมทนาบุญได้นะครับ